เพื่อนเอ้ยไปถึงไหนถึงไหน ไม่รู้ถึงไหนแล้ว <laughs> ลืมเปิดคลิป นี่ตอนตัดกุยช่ายก็ไม่ได้ถ่าย ถ่ายแหละแต่ถ่ายลืมเปิด อันนี้ก็ไม่รู้ได้ถ่ายหรือเปล่าน้ำจิ้มเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่เดี๋ยวค่อยทอดอันนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยบอกใหม่ ตอนตัดกุยช่ายก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาพริกใส่ น้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มก็ไม่รู้ถึงไหน น่าจะบอกอีกรอบหนึ่ง พอกินคนเดียวนี่ทอดจะเต็มกระทะพอ อันนี้นะยายบอกอีกรอบไม่รู้คลิปถึงไหน ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำตาลน้ำส้มสายชูเกลือแค่นั้นแหละ ก็กะเอาชิมเอาแล้วก็มาคนคนคนกับ กับไอ้ตั้งไฟให้มันเดือดไม่ต้องเดือดมากให้มันละลายพอให้มันเย็นแล้วเอาพริกใส่นะคะ เย็นแล้วเดี๋ยวยายจะเอาพริกใส่น้ำจิ้มกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายจากกระเทียมป่านะคะอืมมา ว้ายนี่ น้ำจิ้มกุ้ยช่ายโอ้ ยังร้อนอยู่จริงๆก็ให้ไม่เย็นแต่ว่าพริกยายเอาออกจากตู้แช่แข็งเอาแบบนี้แหละ อยากกินแล้วอยากกินแล้วเฮ้ยเมื่อวานว่าจะทอดกิน เพื่อนชวนไปเดินเล่นไปไปเดินเล่น วันนี้แฟนยายไป ไปตัดไหม กลับมาแล้วกลับมาแล้วทำกับข้าวให้กินไปนอนแล้ว แต่ยายขอกินกุ้ยช่ายก่อน เดี๋ยวค่อยหาอะไรกิน ข้างนอกโอ้ว่าจะไปปลูกหอม อากาศหนาวมากเลยไม่ไปดีกว่ากลัวไม่สบายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว วันนี้อากาศ เจ็ดแปดองศา อาทิตย์นี้หนาวทั้งอาทิตย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะเอากรอบแค่ไหนเอา นั่นแค่ไหนก็ เลือกเอา อยากกินอะไรทำกินเองจ้า ถ้ามีถ้ามีไอ้นั่นใบกุ้ยช่ายยายก็มี แต่ยายจะเอาใบกระเทียมป่า ค่ะคุยกุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่ายจากกระเทียมป่านะคะ นี่ มาเดี๋ยวยายจะพาชิมนะคะ นี่ มาจ้ะยายพาชิมนิดนึง <laughs> เราจะไปกินข้าว อันนี้แค่ชิมนะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยกินตอนเย็นๆ อืม กรอบ อยากกินอะไรทำกินเอง อืม อืม ใส่พริกเยอะเกินเผ็ด <laughs> อืม ไปพอแล้ว เนี่ยอิ่มข้าว หาข้าวกินก่อน วันนี้ว่ากินเย็นๆก็ได้ กินตอนมันเย็นนะเนาะ ฟินฟิน อากาศหนาว กินอะไรก็อร่อย <laughs> อืม อืม บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ